เฮ้ย โย่ Halloween อัปเดต เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีตัวใหม่มาแน่เลย เดี๋ยวกัน ขอดูอัปเดตแป๊บ สิบ ตัวละครใหม่ แล้วก็ Halloween Mode พี วี พี Mode Candy ค่าเงินที่เป็น Candy อ่ะนี่ไง แล้วก็อะไรอีกวะ New Halloween Trade อ่า ช่างมัน Elite Reward New Code นี่ไงโค้ด เมื่อกี้ตรงต้นเกมเนี่ย หน้าเกมเนี่ย เหมือนจะเห็นอยู่ว่าจะมีโค้ดอันนึง เดี๋ยวขอลองใส่แป๊บ เออเดี๋ยวขอดูแป๊บ ใส่ตรงไหน Halloween อ่ะไม่ใช่ Reward นะนี่ไง โค้ดก็คือ Spooky อ่ะ เอ้า ไม่ได้เหรอ เอ้า ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะ โค้ดเนี่ย ทำไมมันไม่ได้อะ เดี๋ยว หรือว่าผมบั๊กอีกแล้วเนี่ย โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ใน map Toilet Legacy Defense นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็น Halloween Update นะครับ ซึ่งที่รู้ๆเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ย ที่ผมเห็นตอนเข้ามาในเกมก็คือ Halloween ตรงนี้นะฮะ เป็น part ฮะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะ เดี๋ยว ผมว่ามันเริ่มแมงๆแล้วนะ ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะ ทำไมอันนี้มันขึ้นขึ้นว่าเคมแล้ว รวมถึงโค้ดด้วย เอ่อ แต่ที่รู้ๆก็คือนี่นะฮะ ตัวละครสามตัวนี้ก็คือตัวละครที่เป็นตัวจากกล่องนี่นั่นเองนะฮะ นี่เป็นแพ็คใหม่นะฮะ เป็นของ Halloween นั่นเอง ซึ่งก็ใช้ สามร้อย ในการสุ่มหนึ่งกล่องนั่นเอง และตัวนี้นะฮะก็เป็นซอมบี้คำล่ากายนั่นเอง ซึ่งเป็น exclusive ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งสามตัวนี้เนี่ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่รู้นะว่าระดับอะไร แต่ที่รู้ๆตัวนี้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าออกยากอยู่นะฮะ ว่าการจะได้มาเนี่ยก็น่าจะยากพอตัว เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะมีความสามารถแค่ไหน เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยแล้วกัน เพโอเค ไป ไหนดูซิ เอ่อ ไหน Halloween อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เหรอ นี่ไง นี่ไง สีต่างกัน อ่า จริงด้วย มาขอลองดูสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ค้นหาร้าน บล็อกทีเอช ดอท คอม เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นๆอีกเพียบที่ BLOXTH
เฮ้ย แมปสวยอยู่นะครับ แต่ อืม ก็ ก็ โอเค ก็ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ย ทำอะไรก่อนเลย เออ มันมาทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มาสองทางเลยเหรอ ใช้ได้นะ เฮ้ย ตัวซอมบี้นี่ไง เจ๋งอยู่ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมวางเลยนะครับ เอ๊ะ วางตัวนี้ดีไหมเนี่ย ต้นเกม อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวระหว่างเนี้ยเดี๋ยวผมขอแบบอัปเกรดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ โอเค อัปเกรดเรียบร้อย อืม โอเค ต่อไปก็ตัวนี้ต่อเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆลองดูนะครับ ว่าตัวไหนมันโหดบ้างเนี่ย นี่ เฮ้ย มันมีตัวหลุด Speakerman เหรอ อ๋อ มันเป็นเผ่าพันธุ์พี่ที่แบบเหมือนติดเชื้อประมาณนั้น โอเค ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมวางคนละทางเลยแล้วกันนะครับ ไอ้ทางนี้แล้วกัน อ๋อ เงินไม่พอ อือใช้ได้นะเนี่ย เงินมาด่วนๆ โอเค เว็บ อ่า เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวพอได้สี่ร้อยเดี๋ยวผมลองวางเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยวางอันนี้ก่อนเลย เนื่องจากว่าผมไม่มีตัวเงินนะฮะ นี่ อันนี้ตัวทีวีนี่ว่า เทเทอร์ทีวีแมนเหรอ เฮ้ย หลุดเข้าบ้านปะเนี่ย แมวน่ะ ก่อนเออเลย เดี๋ยวผมวาง เอ๊ะ หรือผมควรจะเก็บไว้ดี เฮ้ย ใช้พลังก่อนเลย อยากรู้พลังคืออะไร อ๋อ เหมือนตีทีเดียวตายเลย ใช่เปล่า อ่ะ ลองดูใหม่ ส่วนอันนี้พลังน่าจะเป็นการโจมตีวงกว้างไหม ไม่ใช่เหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง ก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ย ผมคงจำเป็นจะต้องมาวางแถบด้านหลังนะครับ เข้าบ้านแล้ว เออ ทัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่บอสเหรอ เฮ้ย มันมาทางนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันทำไมทางนี้อ่ะ เดี๋ยว มันเสกตัวละครมาด้วยเหรอ เดี๋ยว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  อันนี้บ้านเราเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ เราแตก เอาใหม่ เอาใหม่ play again โอเค มาอีกรอบนึง คราวนี้เนี่ย ผมพอจะรู้ทริคแล้วนะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาต้นเกมเลยนะครับ ซึ่งไม่น่าจะไหว เพราะงั้นผมน่าจะต้องใช้ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้น่าจะพอได้อยู่ เออ ผมก็ลองลืมดู stat เลยเนี่ย นี่ไง stat อยู่ที่ ยี่สิบ damage เหรอ ถือว่าได้อยู่นะ ถึงจะกากไปหน่อย แต่ก็พอได้อยู่ จะเป็นยังไงถ้าเกิดอัพตัวเดียวเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมอัปเกรดเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย มาถึงเวลาดูแล้ว จะรอดหรือเปล่า อืม เอาไว้สองข้างเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอาไว้สักสี่มุมเนี้ย น่าจะไหวอยู่แหละ เฮ้ย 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 ดูดหนาเอาดี เฮ้ย เงินมันก็ช้าเหลือเกินอ่ะ เออเดี๋ยวนะ เราเร่งเวลาได้นี่หว่า หนึ่งจุดห้า แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ย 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 ทันไหม อัปเกรดไป โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวอัปเกรดด้วยแล้วกัน เฮ้ย รูดหรอ โอเค ทันอยู่ ทันอยู่ เฮ้ย นี่พี่แกหลุดมาได้เฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เชื่อหรอกว่าเราจะไม่ไหวอ่ะ เราต้องไหวสิ เออ เดี๋ยวนะ ไอตัว speaker นี่มันไม่มี skill เพราะงั้นก็มีแค่ตัวนี้ นี่ไงมาละ เอาละถึงเวลาอัปเกรดด่วนๆ เฮ้ย มันมีตัวหลุดอ่ะ เฮ้ย แล้วงี้เราจะสู้ได้ยังไงอ่ะ มา เอาใหม่อีกรอบนึง ผมไม่เชื่อหรอกว่าผมจะแพ้ อัปเกรดไปก่อนอะ ต่อไปก็วางเพิ่ม เออ ทันทันทัน เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบหกร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะวางไอ้ตัวนี้นะฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ เราต้องรีบแล้วด่วนๆ ก่อนที่ไอ้ตัวบอสมันจะมา ไม่รู้ว่าใช่บอสหรือเปล่า แต่เหมือนจะเป็นมินิบอสนะ เนื่องจากว่าเกมเนี้ยผมยังไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ย เฮ้ย โหดจัด โหดกว่าไอ้ตัวนี้แหละ เออ ดีดีดี ตัวนะค่าอัปเกรดแปดร้อย เออ อัพไปเลย ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ตัวนี้เดี๋ยวต้องให้ตังค์เกือบครบแล้วเดี๋ยวเราจะวางไอ้ตัวนี้แทนนะฮะ นี่ เป็นตัวลาสทีวีแมนกายนั่นเอง แต่เป็นเหมือนตัว HALLOWEEN อะไรเงี้ย เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้นะ จะแพ้นะ โอเค วางไป ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ อัปเกรด เฮ้ย ไม่ทันได้ไง เออ ทันอยู่ ทันอยู่ กด skill อ่า skill ทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู อีกตัวนึงเนี่ย เดี๋ยววางไว้แถวนี้เลยแล้วกัน ได้ไหม มันต้องวาง เออ วางฝั่งนี้นี่หว่า เวละ ลบตัวละครเฉยเลย โอ้เกือบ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  เออ คงต้องอัพตัวนี้ซะแล้ว อ่า เรียบร้อย นี่ มันถึงเวลาแล้ว เออ อัปเกรดไป เดี๋ยวตัวบอสมาเนี่ย ผมกดใช้ skill เลย เออ กดเลย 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 ดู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 จะทันไหมเนี่ย มันเป็นบั๊กอะไรเนี่ย มันคือบั๊กอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมกลับล็อบบี้ก่อนเลย เนี่ย อันนี้คือโค้ดสปุกกี้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมีอะไรมาหรือเปล่า ใน summon ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ นี่ไง ก็ไม่มีนี่หว่า ก็จะเป็นตัวเก่าๆ ใช่ อันนี้ก็ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดู stat ก่อน ซึ่งก็ ก็โอเคอะแต่ละตัว แต่ที่รู้ๆคือเมื่อกี้มันเหมือนมีบั๊ก แล้วก็ใช่บั๊กอันเนี้ยก็คือเป็นบั๊กที่ลำบากใจมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ของเนี้ย ผมเล่นไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เข้าใจไหม HALLOWEEN เนี่ยตรงเนี้ย โคตรลำบากใจเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อัปเกรดสปิเกอร์แมนเหรอ น่าสนนะ นี่โอเค เดี๋ยวขอกดรับก่อน อ่า เรียบร้อย ถือว่าบั๊กไอ้เรื่อง gem เนี่ยเขาแก้แล้วนะครับ ก็แก้อย่างเดียวอะ HALLOWEEN เมื่อกี้ก็มีบั๊กเพิ่มอะ นี่ไง อันนี้ก็คือ พี วี พี ที่มันเป็นอัปเดต นี่โคตรสวยอะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ พี วี พี กันเองเหรอ มันมี พี วี พี แล้วได้อะไรเนี่ย เหมือนว่ามันยังมีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มันมาเนี่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บ teleport ไป อืม อ๋อ นี่ไง เอเลด เป็น reward ใหม่ มันได้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นแคน candy ไหม น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างใน map นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาเจอกันใหม่ใน Toilet Legacy นะครับ